อันนี้เป็นรถของ Waymo นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเป็นรถแบบไหน เดี๋ยวเราจะขออนุญาตแซงเขาไป
ไม่ได้
เขาก็ไม่ยอมให้เราแซงครับ
ไม่ชอบ
Waymo
อะ
เป็นรถที่ขับอัตโนมัติจริงๆด้วย แต่เขาก็ไม่ยอมให้เราแซงนะ อันนี้เป็นรถของอะไรอ่ะ เป็นจากัวเหรอ
ลองได้
ใช่ เป็นรถขับเคลื่อนอัตโนมัติ
เขาเห็นหมดเลยเธอเขาเห็นสามร้อยหกสิบองศา
ใช่
เป็นกล้องที่เห็นหมดเลย
โอ้ย ข้างหน้ามี
อันเนี้ยให้เช่านะ เป็นรถแบบว่า
เป็นรถที่มีเฉพาะที่นี่ป้า เพราะว่ายังไม่เคยเห็นที่ไหนเลย เห็นที่ซานฟรานที่เดียวเอง อยากเห็นน่ะ
มีบางที่มีบางที่หลายที่แล้ว
อยากเห็นน่ะ คือเห็นไหมเขาก็จะเบี่ยงไปเอง
นี่ไง Welcoming all first rider in San Fran San Fran เพิ่งมีสองเดือนเอง
อ๋อ
นี่
แต่คือรถมันก็จะเหมือนยานอวกาศอย่างเงี้ย อันนี้เป็นรถของจากัวนะครับ
น่าสน
เป็นรถขับเคลื่อนอัตโนมัติ คุณแล้วเขาขับเร็วด้วยนะ ไม่ได้ขับช้านะ
เขาเป็นแท็กซี่
ใช่ ใช่เขาขับอัตโนมัติเลยอ่ะ เจ๋งอ่ะ นี่คือรถที่ขับเคลื่อนอัตโนมัตินะครับ
เห็นสามร้อยหกสิบดูกล้องเขาดิ
ใช่กล้องเขาเยอะมาก
ไม่เห็นเราเลย
ใช่เขาเห็นเขาเห็นเราอยู่ตอนเนี้ย แต่คือเรากำลังตกใจไง ตกใจกับการแบบ การขับเคลื่อนอัตโนมัติของเขาอ่ะ นี่คือรถที่ไม่ต้องใช้คนขับนะฮะ สุดยอดมาก ไม่รู้ว่ายี่ห้ออื่นมีไหมแต่เหมือนว่าวันนั้นน่ะที่ไปอาลาโมสแควร์เนี่ยจะเห็นเป็นเบนซ์ เมอร์ซิเดสเบนซ์
ไอหมุนติ้วติ้วติ้ว
เออใช่วันนั้นที่ทักไงที่วันนั้นที่เราเกิดความสงสัยกันไงว่าเฮ้ยมันคือรถของ Google หรือเปล่าที่แบบว่าสำรวจ Google Map แต่คือมันไม่ใช่ ครับ อ่าไปแล้วนะครับ ลองไป search ดูนะครับ Waymo เป็นรถที่ขับเคลื่อนอัตโนมัตินะครับ ถ้าตัวรถเนี่ยก็จะเห็นแบบที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ย มันจะมีทั้งกล้องมีทั้งอะไรเต็มไปหมดเลย นึกว่ายา อ่ายานอวกาศย่อมๆนี่เอง เป็นยนตกรรมในอนาคตที่อาจจะมาช่วยลดภาระในการขับขี่ของพวกเราได้ หากเราต้องเดินทางไกลๆเป็นประจำทุกวัน มันก็ดีนะ คือถ้าเกิดมันเสถียรเนี่ย อุบัติเหตุน่าจะลดลง เพราะตัวรถเวลาเมื่อรู้ว่าตรงเนี้ยมันเขาเรียกว่า อ่า มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุมันก็จะเบาเห็นปะ มันจะมีการลดระดับความเร็ว เพิ่มระดับความเร็วอัตโนมัติ มีการหลบหลีกอัตโนมัติ อย่างเลนไหนที่มันมีรถจอดค้างอยู่ เขาก็จะหลบอัตโนมัติเลย อืม ดีมากอ่ะ นึกถึงวันที่ต้องเดินทางไกลๆอะเนาะ อย่างที่ไทยเนี้ย ถ้าเราจะไปเชียงใหม่ขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เงี้ย เราตั้งแบบ autopilot ไปอ่ะ โอ้โห ฟินเลยนอน
การหลับปะ
อะไรนะ
การหลับปะ
มันก็ มันก็ไม่หลับอ่ะ แต่มันก็สบายกว่าขับเองอ่ะ เออ คงไม่ถึงกับขั้นหลับหรอก แต่มันสบายกว่าขับเองก็คืออย่างน้อยก็แบบนั่งชิลๆดูทางอะไรไปเรื่อยเปื่อย ถือว่าดีครับ จัดว่าดี เดี๋ยวถ้าเจออีกจะถ่ายมาอีก
ทำไมไม่นั่งอ่ะ